สาม จุดดูใบไม้เปลี่ยนสีในเมืองซัปโปโรโดโมโดโมสวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกิ๊กจากช่องกินอยู่ดีนะคะ เที่ยวซัปโปโรแบบโรแมนติกก็ต้องช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ที่แรกมหาวิทยาลัยซัปโปโร ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีจะมีถนนเต็มไปด้วยต้นแปะก๊วย เรียงรายเต็มสองฝั่ง อยู่ในมหาวิทยาลัย โดยที่เราไม่ได้เรียนที่นี่ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ แถมยังเข้าไปดูฟรีได้อีกด้วย มีมุมจุดถ่ายรูปได้อีกเพียบ ที่ สอง สวนโอโดริสวนสาธารณะใจกลางเมืองซัปโปโร ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่โรแมนติกมาก ใกล้ๆกับสวนจะมีคูน้ำสามารถเดินลงไปข้างล่างได้ และยังสามารถมองเห็นซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ได้อีกด้วย ที่ที่ สามซัปโปโร Factory อดีตโรงงานผลิตเบียร์ เดินจากซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ประมาณ แปด นาทีก็ถึงแล้ว ตึกอิฐแดงที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้และใบไม้หลากสี จุดนี้สวยแปลกตามาก คนก็น้อย ถ่ายรูปได้สบายๆ save ไว้เลยทั้ง สาม จุดเดินทางได้ง่าย ๆ อยู่ในเมือง เที่ยวซัปโปโรใบไม้เปลี่ยนสีครั้งหน้าต้องห้ามพลาด แต่ที่เที่ยวดีๆในญี่ปุ่นยังมีอีกมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ